ครับก็จะเป็น ภาพการพักผ่อนของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาพักอยู่ในบริเวณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆหลายๆท่านก็จะมานอนตกปลา ในเขื่อนแก่งกระจาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจุกครับ
ฮะคุณจุกนะฮะคุณจุกมาจากจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
โอ้โหมาจากเมืองชล
ครับ
นะฮะมาพักที่นี่กี่วันแล้วครับ
ก็วันนี้ก็วันที่4ครับ
วันที่สี่ติดใจ
มาตั้งแต่วันที่13ครับ
อ๋อ ติดใจมาพักแบบแคมปิ้งแบบนี้แบบเต็นท์แบบนี้หรือว่าอยู่ที่ห้องพักฮะ
ก็มีพี่เขาอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็ผมก็มาตกปลาเนี่ยครับก็มาพักแคมป์ตรงนี้
อืม
ชอบนี้มากกว่าครับ
ทำไมถึงมาจังหวัดเพชรบุรีครับ
ก็พี่เขาเคยมาแล้วก็เขาชวนมาครับ
ติดใจในบรรยากาศ
ครับ
ลองช่วย อธิบายหรือว่าวิเคราะห์ว่าวังวนรีสอร์ทเป็นยังไง ในความคิดของคุณจุกอะฮะ
ว่าเขาก็บริการดีนะครับก็สะอาดดี ก็
แล้ว
เป็นกันเองดีครับ
มาที่นี่กี่ครั้งแล้วฮะ
ก็วังวนรีสอร์ทนี่เพิ่งครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกใช่ไหมฮะแล้วคิดว่าจะมา อีกไหมติดใจที่นี่ไหมยังไงแบบไหน
ก็พี่เขาชวนมาก็น่าจะมาเขาอีกครับ
อ่า โอเคขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ แล้วนี่ได้ปลากันบ้างยังครับ
ได้แล้วครับ
อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในกระชังครับ
อ๋อปลาตัวใหญ่ไหมฮะ
ก็ช่อนก็โลกว่าครับ
โลกว่า